คนพม่ากับคนไทย ทีนี้คนพม่ามันก็มาโจมตีกลุ่มคนไทยเราโดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้ชื่อพูดง่ายๆเลยกลุ่มไทยไม่ทน กลุ่มไทยไม่ทน แล้วก็พี่เต้อาชีวะใช่ไหม พี่เต้อาชีวะคือมัน ตอนนี้ผมไม่สบายใจอยู่อย่างหนึ่งว่า พวกสื่อพม่าเนี่ยพวกโซเชียลพม่าเนี่ย ดูเหมือนมันจะกระทบนะดูเหมือนมันจะกระทบใช้ เวลา มันจะกล่าวถึง น่าจะเป็นพวกพม่าแนวส้มๆเวลามันจะกล่าวถึงกลุ่มพี่เต้เนี่ยมันจะไม่พูดกลุ่มพี่เต้โดยตรงนะ อันนี้มันเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมา มันจะไม่บอกว่ากลุ่มคนไทยไม่ทนกลุ่มเต้อาชีวะ หรือกลุ่มพี่โอม กลุ่มพี่สิงห์ดำมันไม่พูดอย่างนี้นะ มันตีเหมารวมมันบอกว่ากลุ่มปกป้องสถาบัน ตอนนี้มันมีคำพูดนี้นะครับ มันในโซเชียลมันเป็นอย่างนี้ มันจะรวมว่าเป็นกลุ่มปกป้องสถาบัน มาไล่ทำร้ายคนพม่า ตอนนี้มันตีฟูแบบนี้กันมากเลยเป็นวาทกรรม พอเป็นวาทกรรมปุ๊บเนี่ย ผมก็มองว่า มันจะเกิดความเข้าใจผิด แล้วก็เสียหายนะ มันใช้คำว่ากลุ่ม มันเหมือนกับจะมากระทบถึงสถาบันเรา ใช่ไหม มันหาว่ากลุ่มปกป้องสถาบันไล่ทำร้ายคนต่างด้าวอะไรอย่างงุ้นอย่างนี้ แล้วมันก็ไม่อธิบายข้อเท็จจริง ไม่อธิบายข้อเท็จจริงมันอธิบายภาพที่เห็น ภาพที่เห็นมันก็อธิบายตามนั้น มันก็ไปสร้างความเสียหายให้กับ อาจจะถึงสถาบัน เดี๋ยวคนพม่าโง่ๆคนพม่าโง่ๆใช่ไหม มันก็จะไม่เข้าใจว่าทำไม คนไทยที่รักสถาบันต้องมาทำร้ายพม่า จริงป่ะ แล้วมันก็มีคนต่างด้าวบางคนมาตั้งคำถาม ว่าก็พวกคุณก็เป็นแค่ประชาชนไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วพวกคุณจะมาไล่จับพม่าได้ยังไงอ่ะอันเนี้ยมันตั้งคำถามมาอย่างเงี้ย <coughs> ในเรื่องของมันเป็นหน้าที่ของพลเมืองตามรัฐธรรมนูญนะครับ นะ พี่แรงแตงสวัสดีนะครับพี่อากินะ มันพี่เอ็ดดี้สวัสดีจ้าพี่เพทาย มันเป็นหน้าที่ของพลเมือง หน้าที่ของพลเมือง ของประชาชนไทยนะฮะ สวัสดีพี่มันธนานะครับ <coughs> เราเกี่ยวกับพม่านะผมขอ ให้พวกท่านฟังอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอใช้ข้อมูลจากเพจนะเพจต่างด้าว ต่างด้าวทำอะไรนะเขาสรุปข้อมูลมาได้อย่างดีแล้วนะครับนะ เอาลองมาฟังร่วมกันอีกครั้งนะครับ
จากภูมิภาคไหนส่วนไหนสิทธิของการทำงานแต่คุณไม่มีสิทธิในทางการเมืองสิทธิทางการเมืองเราสงวนให้เฉพาะคนไทยเท่านั้นแต่ถ้าคุณจะใช้สิทธิของคุณเอาเรื่องของประเทศของคุณ มารณรงค์หรือมาทำการปลุกปั่นในประเทศไทย ผมมีความจำเป็นจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อไปดำเนินการตามกฎหมาย เพราะเวทีของคุณก็คือคุณมาสามารถทำงานในประเทศไทยเท่านั้น เวทีของคุณทางเวทีทางการเมือง คุณไม่สามารถจะใช้ประเทศไทยเป็นเวทีทางการเมืองที่ไปต่อต้านประเทศของคุณ ประเทศไทยเราไม่ให้สิทธิตรงนั้นสำหรับคุณเด็ดขาด ในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน เราพยายามที่จะให้สิทธิของผู้ใช้แรงงาน ไม่ว่าแรงงานผู้นั้นจะเป็นคนไทย หรือจะเป็นแรงงานต่างด้าว เราจะให้สิทธิเท่าเทียมกันทั้งหมดตามที่ ILO เป็นผู้กำหนด เราเป็นสมาชิกอยู่ภายใต้ ILO สำหรับอาชีพที่เป็นของคนไทย เราต้องสงวนให้กับคนไทยเท่านั้น สำหรับผู้ที่มาทำงาน โดยคุณมารุกล้ำอาชีพสงวนของคนไทย ผมมีความจำเป็นที่จะต้องส่งเจ้าหน้าที่ออกไปเพื่อป้องปรามและปราบปราม ต้องมีการเข้าไปตรวจไปดูแล เรามีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ปรับและส่งกลับไปสู่ประเทศต้นทางของคุณเอง จะบอกว่าผมให้สิทธิประโยชน์กับแรงงานต่างด้าวมากกว่าแรงงานไทยเป็นไปไม่ได้ครับ แรงงานไทยเรามีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้ว ว่าอะไรที่เป็นเรื่องของคนไทย นั่นคือสิทธิของคนไทย แรงงานต่างด้าวคุณไม่มีสิทธิ์
ทีนี้มันสืบเนื่องจากไอ้นี่ สืบเนื่องจากไอ้หมอนี่นะครับนะ ฟังมันหน่อยแล้วกันไอ้หมอนี่นะ
အစည်းအဝေးမှာခေါ်တယ်ဆိုကြတဲ့ဟိုထိုင်းအစိုးရလည်း แม่งလန်ထွက်နေတဲ့ စုတ်ပြတ်သတ်နေတဲ့အစိုးရလို့ပြောလို့ရတယ်ကွာနော်။ ระบบทักษิณแม่งเหี้ยจริงๆนะ นายกแม่งโคตรทุเรศที่ชวนมินอ่องหล่าย
การที่จะมา
မင်းအောင်လှိုင်ကို ထိုင်းအစိုးရက အစည်းအဝေးမှာခေါ်တယ်ဆိုကြတဲ့ဟိုထိုင်းအစိုးရလည်း แม่งလန်ထွက်နေတဲ့ စုတ်ပြတ်သတ်နေတဲ့အစိုးရလို့ပြောလို့ရတယ်ကွာနော်။ ระบบทักษิณแม่งเหี้ยจริงๆนะ นายกแม่งโคตรทุเรศที่ชวนมิน
ต้องฟังนะครับ ต้องฟังอันนี้เอานะ FC ฟังเลยนะครับนะ ผมมาฟังไปพร้อมกันนี่แหละ
ทุกคน แล้วก็คนพม่าด้วยนะครับ ผมในฐานะเชื้อสายมอญ ลูกครึ่งเชื้อสายมอญคนหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ย คือความจริงทั้งหมด ลองฟังให้ดูให้จบนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมกำลังคิดอยู่นานแล้ว แต่ผมเนี่ยไม่เคยพูดออนไลน์ แต่ตอนนี้มันถึงเวลาพูดแล้ว ผมก็เลยก็ต้องพูด เรื่องอะไร คือทุกวันนี้เนี่ย ในโซเชียลมีเดียออนไลน์เนี่ย อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานเนี่ย มีกลุ่มที่รักชาติ รักแผ่นดินไทย รักพระมหากษัตริย์ กลุ่มหนึ่งนะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มชาวพม่า ที่เกลียดชังมินอ่องหล่าย กลุ่มหนึ่ง ที่มันตอบโต้กันมาตอบโต้กันมาเนี่ย คือมันดูแล้วเนี่ย คือ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันรำคาญ ความจริงเนี่ยคืออะไร ไม่มีใครรู้เลยว่าความจริงนี่คืออะไร อาจจะมีบางส่วนที่มันรู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นนักการเมืองด้วย
เป็นนักการเมืองด้วย ถ้าเป็นนักการเมืองก็ต้องรู้จริงนะครับนะ ตะกี้คุณบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น คุณบอกว่ารำคาญ แต่ผมเป็นคนไทย 100% เนี่ย เป็นคนสัญชาติไทย 100% เกิดในประเทศไทย เติบโตในประเทศไทยเนี่ยนะ ผมก็บอกได้เลยว่าผมไม่รำคาญ การออกมาปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยของคนไทย ไม่ใช่เรื่องที่น่ารำคาญสำหรับผม มันเป็นเรื่องที่คนไทยจริงๆอ่ะจะต้องทำ ร่วมมือกันทำ เพราะถ้าจะรำคาญแล้วไม่ทำ คนพม่าก็รุกล้ำ คนต่างด้าวก็รุกล้ำ แย่งอาชีพคนไทย ลักลอบเข้าเมือง ใช่ไหม มาก่อปัญหาสร้างปัญหาต่างๆ มากมายในประเทศเรา คนไทยอย่ารำคาญนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็อย่ารำคาญนะครับ พวกเราต้องช่วยกันครับ ถึงท่านเป็นประชาชน ท่านก็เป็นเบาะแสครับ เป็นหูเป็นตาครับนะ 1506 สายด่วนแรงงานครับ 1178 ตำรวจ ตม. ครับ 191 ตำรวจทุก สน. ท้องที่ครับ โทรแจ้งเข้าไปครับ โทรแจ้งเข้าไปดูซิว่าตำรวจมันจะไม่ทำเลยเหรอ แรงงานจะไม่ทำเลยเหรอ ถ้าไม่ทำก็ยังเหลือฝ่ายมหาดไทยครับ ที่กรุงเทพก็แจ้งเทศกิจได้ครับ นโยบายของผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยก็เรื่องปราบปรามต่างด้าวเหมือนกันนะ ไอ้พวกที่มาลักลอบค้าขายประกอบอาชีพผิดไปจากกฎหมายกำหนด กฎหมายกำหนดให้ต่างด้าวทำงานได้ MOU เนี่ยมี 2 ประเภท กรรมกรและก็บริการนะครับ บริการก็คือเป็นคนรับใช้ตามบ้าน เป็นแม่บ้านนะ ส่วนเรื่องของ work permit สำหรับต่างด้าวอื่นๆ ก็ว่ากันไปตามได้รับอนุญาต เช่น เป็นวิศวกร เป็นเจ้าหน้าที่ด้านชิปปิ้ง เป็นอะไรพวกนี้นะ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ work permit ของแต่ละประเทศนะครับ ที่ขอเข้ามา เป็นรายละเอียดของแต่ละคนไป แต่ผมอยากให้ท่านฟังคนนี้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นลูกครึ่งเชื้อสายมอญเนี่ย เขาจะพูดถึงว่าการเคลื่อนไหวต่างๆ เนี่ยมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังนะ พี่ท็อปนะ พี่คนไทยรักชาติรักแผ่นดินนะครับ อ่ะ ฟังต่อนะครับ ฟังต่อไม่ยาว 10 นาที ขอเวลาอีก 10 นาทีนะครับนะ
ผมเล่นการเมืองมาเนี่ยประมาณ 15-20 ปีแล้วเนาะ ตอนนี้ผมอายุ 50 กว่านะครับ ผมอยากจะพูดอะไรบางอย่างให้คนไทยหรือคนพม่าให้เข้าใจ ปัญหาเรื่องนี้มันเกิดมาจากอะไร สมัยก่อนเนี่ยจำได้ไหมครับ คือตอนที่มีคนพม่ามาเรียกร้องสิทธิให้เท่าเทียมกับคนไทย มี 1 สิทธิ์ 2 สิทธิ์ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรก็แล้วแต่ มีกลุ่มพม่าประท้วงกันอยู่ประมาณ 40-50 คน แล้วทีนี้เนี่ยมาเรียกร้อง เท่าคนไทย แล้วก็มาเรียกร้องเรื่องของค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ผมจะพูดให้ฟังว่าเรียกร้องเรื่องคนไทยก่อน หนึ่ง คือผมฟังหลายๆ คลิปแล้วเนี่ย มีเสียงพูดมาเนี่ย คือไม่มีอะไรความจริงเลยที่เขารู้เลย คุณเชื่อไหมครับ ในประเทศไทยเนี่ย มีคนพม่ามี 3-4 ล้านคน แล้วคนที่อยู่ที่ไทยนานๆ แล้วก็รู้จักกฎหมายไทยนานๆ เนี่ย รู้จักกฎหมายไทยละเอียดเนี่ย ละเอียดจนลึกอะ อ่ะ พูดง่ายๆ ละเอียดจนลึกอะ มีสักกี่คน ไอ้พม่าต่างด้าวที่มันเข้ามาใหม่เนี่ย เขาจะรู้กฎหมายไทยไหม ไม่รู้จักหรอก คุณเชื่อไหมครับ คืออันนี้คือตอนนี้ผมพูด ตอนนี้ผมพูดเนี่ยคือความจริงแล้วนะ ไอ้คนไม่กี่คนที่ว่า 40-50 คน 60 คนเนี่ย ออกมาเรียกร้องสิทธิต่างๆ เท่าเทียบคนไทยเนี่ย ไอ้พวกนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกจ้างมา ไม่รู้แหละว่ากลุ่มไหนจ้างเขาไม่รู้แหละ คืออาจจะเป็นวันละ 500 หรือ 1,000 เฮ้ย ไอ้พวกมึงออกมาเหอะ มาเรียกร้องแบบนี้เหอะ อะไรอย่างเงี้ย แล้ววัยรุ่นเยาวชนอายุ 20 กว่าๆ หรืออายุ 15 17 18 18 19 20 20 กว่าเนี่ย เขาเพิ่งเข้ามาหรือว่าเขาไม่ได้อยู่ในไทย หรือเขาเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วเขาไม่รู้จักภาษาไทยด้วย แล้วเขาคิดว่า และคุณคิดว่าเขารู้จักกฎหมายไทยไหม เขาไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกร้องตามหัวหน้าแกนนำอะนะ ฟังไว้เลยนะที่ผมพูดเนี่ย เรื่องความจริงนะ เรื่องนี้ผมเพิ่งพูดครั้งแรกนะครับ ผมรู้มาตั้งนานแล้ว เขาก็เรียกร้องตามหัวหน้าแกนนำ และเกิดอะไรขึ้นครับ พอเรียกร้องหัวหน้าแกนนำปุ๊บ มันก็กลายเป็นปลุกระดม ปลุกกระแส กลายเป็นเข้าทางของอีกกลุ่มหนึ่งเลย เข้าทางเลย และทุกวันนี้เนี่ยคุณรู้ไหมครับ ในประเทศไทยเนี่ย คนของมินอ่องหล่ายที่ประเทศพม่าเนี่ย คนของมินอ่องหล่ายเนี่ย มีเป็น 400-500 คนในประเทศไทยนะ ให้สร้างสถานการณ์ปั่นป่วน
คนของมินอ่องหล่ายมีแค่ 400-500 คนเนี่ย แล้วคนพม่าที่คุณบอกว่ามี 3-4 ล้านคนเนี่ย ทำไมพวกคุณจัดการคนของมินอ่องหล่ายไม่ได้ล่ะ แล้วคุณก็บอกรู้นี่ว่าใครจ้างมา เป็นการจ้างมา มาสร้างสถานการณ์ คนของมินอ่องหล่ายมีแค่ 400-500 คน คนพม่าดีๆ 3 ล้านคน 4 ล้านคน ไม่มีปัญญาจัดการเหรอ ไม่มีปัญญาจัดการเหรอ แล้วคุณบอกว่าคุณรู้ลึกรู้จริงนะ แล้วก็มาบอกว่าเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการจ้างมาของแต่ละกลุ่ม ถ้ากลุ่มพม่าถูกจ้างมา อันนี้ผมก็เคยคิด แต่เนี่ยฟังต่อไปก็จะกลายว่ากลุ่มคนไทย กลุ่มคนไทยเนี่ยก็จ้างมาเหมือนกันนะครับนะ เนี่ยมาพูดทำนองเนี้ยนะ
มินอ่องหล่ายสนับสนุนเงินอยู่เบื้องหลังอยู่ แล้วก็สถานทูตพม่าอยู่เบื้องหลังสนับสนุนเงินอยู่ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกกลุ่มพม่าพวกนี้เนี่ย มันสร้างปั้น สร้างเกลียดชงเกลียดชังกับชาวไทยกับชาวพม่า แล้วให้สร้างสถานการณ์ สร้างแก๊งคนนั้นทีนี้ก็ สร้างแก๊งคนนั้นทีนี้ คนนี้ทีนี้อย่างเงี้ย ต่างคนต่างสร้างแก๊งเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็โวยวายในประเทศไทยอะไรเงี้ย ให้คนไทยเกลียดชัง และทีนี้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ทั้งหมดเนี่ยเข้าแผนที่มินอ่องหล่ายวางไว้ทั้งหมดเลย
มั่วแล้วครับ มั่วแล้ว ผมยกตัวอย่างแก๊ง RUK นะ แก๊ง RUK เนี่ยเป็นการรวมตัวของพม่าชาติพันธุ์กะเหรี่ยง เป็นพม่าชาติพันธุ์กะเหรี่ยง เบื้องต้นเนี่ย กลุ่มเนี้ยเขาเป็นกลุ่มคลั่งไคล้ศิลปิน RUK นะ คลั่งไคล้ศิลปินของพม่าคนหนึ่ง ของกะเหรี่ยงคนหนึ่ง แล้วก็จัดชมรมแฟนคลับขึ้นมา แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนพม่าด้วยกัน มันจึงขยายจำนวนสมาชิกแฟนคลับ ครั้งแรกที่เขาจัดกิจกรรมเนี่ยเป็นการพบปะ ร้องรำทำเพลง แล้วก็แจกเสื้อที่ระลึก ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 คนมันก็เยอะขึ้น คนพม่าก็มารวมตัวกันเยอะขึ้น คนกะเหรี่ยงนะ เป็นกะเหรี่ยงพม่าเนี่ย ก็มารวมตัวกันในนาม RUK แล้วทีเนี้ยภาพมันออกมาไม่สวยตอนที่มาชุมนุมกันที่สวนหลวง ร.9 แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็จัดตามไซต์งานตรงนั้น ไซต์งานตรงนี้ แล้วภาพที่มันมาโป๊ะแตก แล้วก็เกิดสังคมไทยมองเข้าไปว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ย ก็เหตุการณ์สวนหลวง ร.9 นำไปสู่การกวาดล้างกลุ่มแก๊งเหล่านี้ และกลุ่มแก๊ง RUK เนี่ย มันก็มีคนกะเหรี่ยงที่เป็นพวกฮาร์ดคอร์เข้ามาปน พวกฮาร์ดคอร์ที่ชอบ ก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกะเหรี่ยงนั่นแหละ ว่ากันว่าเป็นตำรวจกะเหรี่ยงเลยนะครับนะ ที่เข้ามาดูแล เข้ามาจัดการในเรื่องของ RUK อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ พี่แว่นครับ พี่แว่นบอกว่าสถานทูตพม่าหรือมินอ่องหล่ายให้การสนับสนุนเนี่ย อันนี้ไม่ถูกแล้วครับนะ กลุ่มแก๊งหลายกลุ่ม อย่างกลุ่มอะไรนะ ทางเหนือเป็นกลุ่มไทยใหญ่ เยาวชนไทยใหญ่ เขารวมตัวรวมแก๊งกัน กะเหรี่ยงก็ RUK ใช่ไหม ส่วนกลุ่ม 301 301 เนี่ย 301 304 ตัวเลขพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเยาวชนคนไทยใหญ่ที่มาทำงานในประเทศไทย มาเรียนในประเทศไทย แล้วก็รวมตัวรวมกลุ่มรวมแก๊งกันประมาณนั้นนะ ดังนั้นเนี่ย ท่านอาจจะได้ข้อมูลมาแบบสิ่งละอันพันละน้อย แล้วก็เอามานำเสนอนะ แต่ผมไม่ชอบใจตรงที่คุณมาพาดพิงถึงคนไทยนี่แหละ
สิ่งที่ผมพูดนี่ความจริงนะครับ คนของมินอ่องหล่ายนะ ทุกวันนี้อยู่ในประเทศไทยเต็มไปหมด 400-500 คน เต็มไปหมด ทุกคนเนี่ยคือถูกจ้างไว้ ผมไม่อยากจะพูดนะว่าคือใครอยู่ ใครถูกจ้างไว้ ผมไม่อยากจะพูดนะครับ คนพม่าจริงๆ ที่เขามาทำงาน คนพม่า คนกะเหรี่ยง คนมอญ คนอะไรก็แล้วแต่ ที่มันหลายๆ เชื้อชาติที่มันมาทำงานในประเทศไทยเนี่ย เขารักษาสงบ เขาทำงานแล้วก็เขาเก็บเงินแล้วก็ส่งกลับบ้าน ส่งกลับบ้าน ส่งกลับบ้าน เขาขี้เหนียว เขากินประหยัด แล้วก็เขาก็ส่งกลับบ้านนะครับ เขาไม่ได้มาโวยวาย ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรสิทธิเรื่องนู่นนี่เรื่องนี้ไม่มีนะครับ อันนี้เรื่องจริง คน 40-50 คนเนี่ย เอามาเรียกร้องเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า มาต้องมาทดแทนได้คือคนพม่าหรือคนสัญชาติเมียนมาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย 3-4 ล้านคนเนี่ย มันไม่สามารถมาทดแทนได้นะครับ ไอ้ 40-50 คน 60 คนเนี่ย ไอ้พวกนี้มันถูกจ้างมา ถูกจ้างมาด้วยแกนนำบางกลุ่มที่ได้เงินสนับสนุนจากมินอ่องหล่าย หรือสถานทูตพม่า ทุกวันนี้เนี่ยคุณคิดดูคนที่ทำงานอยู่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย วันๆ หนึ่งเนี่ย ไล่จับแต่พม่า ไล่จับ ไล่ส่ง
นี่ มาพาดพิงถึงกลุ่มคนไทยเราแล้วนะครับ นะ ไอ้ตาแว่นเนี้ยนะ เบื้องต้นเนี่ยประมาณ 6 นาทีแรกเนี่ยมันพูดถึงที่มาที่ไปของไอ้พวกเคลื่อนไหวฝ่ายพม่า ว่ามาอย่างนู้นมาอย่างนี้ มินอ่องหล่ายจ้าง สถานทูตจ้าง แต่คนไทยเรารู้มากกว่านั้นครับ คนไทยเรารู้มากกว่านั้น นอกสถานทูตอาจจะไม่ได้ยุ่งเลยด้วยซ้ำไปนะ มินอ่องหล่ายอาจจะไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไป แต่ผมมองว่าไอ้พวกสีส้มนี่แหละมาปลุกปั่น ไอ้พวกสีส้มมาปลุกปั่น ไอ้ตาแว่นเนี้ยพูดมาเนี่ย นาทีที่ต่อจากนี้เป็นต้นไปท่านฟังนะ ฟังแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมเหมือนว่า เออ ฟังไอ้นี่ฟังดูดีนะ แต่พอฟังลึกๆ ไปแล้วเนี่ย อ้าว ไอ้นี่นี่แหละ น่าจะมาอีกแบบหนึ่งแล้ว อ่ะ ท่านฟังเอาเองแล้วกันนะครับ แล้วก็มาวิจารณ์กัน
ไล่จับกลับประเทศนู่นนี่นั่นอะไร โอเค คนที่ผิดกฎหมายเนี่ย คุณจับไป ไม่มีปัญหา คุณมีสิทธิ์ตรวจ แต่ทีนี้เนี่ยต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือ ตม. เท่านั้นถึงมีสิทธิ์ที่ตรวจเนี่ย
ไม่จริงครับ คนไทยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ทุกคนมีหน้าที่ในการปกป้องประเทศชาติ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ นะ ไอ้ ตม. เนี่ยมันเป็นตำรวจ มีหน้าที่เฉพาะในเรื่องของ ตม. ไอ้แรงงานเนี่ยก็มีหน้าที่เฉพาะ แต่คนไทยทุกคนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติครับ
และคนบางกลุ่มเนี่ย ที่มันอ้างตัวเองว่าคือรักชาติรักแผ่นดินเนี่ย ไอ้พวกเขาเนี่ยเป็นใครครับ เป็น ตม. หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ หรือว่าเป็นประชาชนธรรมดาทั่วไป หรือว่ายังไงครับ คือผมไม่เข้าใจ อันนี้คือผมถามจริงว่าคือผมไม่เข้าใจ คือเขา
สวัสดีครับ
มีหน้าที่อะไรหรือเปล่า
ก็บอกแล้วนะ ผมอธิบายแล้วนะ ว่าเป็นคนไทยครับ มีหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ประเทศไทยโดยชอบอยู่แล้วนะครับนะ พบเห็นการกระทำความผิดที่ไหนเนี่ยสามารถได้ ปวิอาญาก็ยังบอกนะครับ ราษฎรสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้ เมื่อเป็นเหตุซึ่งหน้า ปวิอาญานะครับ ราษฎรมีสิทธิ์จับได้นะครับ จับโดยชอบตามกฎหมายนะครับ นะ ตาแว่นนะ ตาแว่นพูดมาตอนแรกบอกว่ารู้กฎหมายไทย รู้กฎหมายไทยเชิงลึก พอพูดไปพูดมาแล้วขายโง่นะครับ ตาแว่นนะ
หรือว่ามีกลุ่มนี้เนี่ย คือวันๆ หนึ่งเนี่ย มีแต่หาไล่จับ ไล่จับ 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 ไล่แต่หาเรื่อง วันนั้นก็ที่หน้าสถานทูต UN ไล่ต่อยกัน แล้วผมไม่พูดละ ไล่ต่อยกัน ทุกคนก็เห็นอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ
ขอแก้ข่าวนะครับ ไม่ใช่การไล่ต่อยกันนะครับ ไอ้วีระเดินมา พี่โอมเดินไป เสร็จแล้วไอ้วีระวิ่งหนีครับ ตำรวจก็เลยเข้ามาแทรกครับ นะ พี่โอมจะเดินไปหาวีระนั่นแหละ แต่วีระมันเห็นพี่โอมเดินมาจะถึงตัวมัน มันก็วิ่งหนีเลย แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปครับ ไม่มีการไล่ต่อยนะครับ แล้วตำรวจก็เข้ามาแทรกแซงเหตุการณ์ไว้ กันสองฝ่ายออกไป แล้วก็เอาตัวไอ้วีระเนี่ยไปอยู่ในเซฟโซนที่ สน. นางเลิ้ง แต่คนนี้มาพูดว่าไล่ต่อยกัน แม่ศรีหวัดดีครับ เห็นไหม มันกำลังจะทำลายภาพ ผมบอกแล้วว่าถ้าผมเคยคิดนะว่าเนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งเนี่ย ไอ้พวกนี้แหละจะเอามาทำลายความชอบธรรมของกลุ่มไทยไม่ทน เห็นไหม มันพูดเต็มปากเต็มคำเลยว่าไล่ต่อย นอกจากไอ้พม่ามอญคนเนี้ยพูดนะว่าไล่ต่อย สื่อมวลชนไทยก็เหมือนกันครับ สื่อมวลชนไทยก็ขึ้นแคปชั่นพาดหัวตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ว่าไล่ต่อยไล่เตะไล่ตีทำร้ายกันน่ะ อันนี้ก็ไปเข้าทางพวกพม่า ที่จะมาทำ เขาเรียกว่ามาทำลายความชอบธรรมของกลุ่มไทยไม่ทนนะครับนะ ถูกมองว่าเป็นกลุ่มอันธพาล เห็นไหม ไอ้ที่เขาไปไล่ชี้เป้า กดดันให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยลงไปจับกุมคนต่างด้าวทำผิดกฎหมายเนี่ย เขามีสิทธิ์ทำครับตาแว่น แล้วเขาไม่ได้จับเอง ที่คุณมาบอกว่าไล่จับต่างด้าวตรงนั้นตรงนี้ มีหน้าที่อะไร มีสิทธิ์หรือไม่เนี่ย เขาไปชี้เป้าให้เจ้าหน้าที่รัฐครับ เขาพาเจ้าหน้าที่รัฐไปดำเนินการ แว่นพูดเนี่ย แว่นต้องพูดให้มันครบ แล้วอย่ามายกตนขึ้นมาว่าเป็นผู้รู้ ผู้รู้เนี่ยต้องพูดให้มันครบ ให้มันรอบด้าน อันนี้นะ เอาฟังให้จบนะ อีก 3 นาทีนะครับ เวลาก็เหลือน้อยแล้วนะครับ
ตำรวจไทยก็ต้องป้องกันไอ้ฝ่ายที่ ไอ้ฝ่ายต่างชาติอะ เนาะ ผมพูดแค่นี้เนาะ เพราะว่าผมไม่อ้างอิงถึงคนไหนหรือว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ย เรื่องกฎหมายด้วย กฎหมายเทคโนโลยีด้วย อันนี้เรื่องจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยคือมีกลุ่มมีเสียงออกมาว่าคือคนไทย คนพม่ามาเรียกร้องสิทธิคนไทยได้เท่าเทียมได้ยังไงนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะมันเป็นเกมที่สร้างสถานการณ์ปั่นป่วนให้ประเทศไทยเมืองไทย ให้คนไทยทั้งหลายเนี่ยเกลียดชังคนพม่าคนต่างด้าวทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ย ให้มีปัญหาในประเทศไทย แล้วเสร็จแล้วก็ให้ไล่ออกกลับไปที่ประเทศพม่า เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มินอ่องหล่ายก็สามารถจับตัวกลุ่มพม่าเหล่านี้ แล้วก็จับเป็นทหารเกณฑ์
ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ แว่นครับ คนพม่าเนี่ยที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ย้ำว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สิ่งที่ประเทศไทยทำตอนนี้ก็คือ คนต่างด้าวกระทำผิดกฎหมายในประเทศไทยครับ ลักลอบหลบหนีประกอบอาชีพนอกจากกฎหมายกำหนด หรือกระทำความผิดกฎหมายอาญาอื่น เมื่อดำเนินคดีเสร็จก็ต้องเพิกถอนการอยู่อาศัยในประเทศไทย ถ้าเป็นคนต่างด้าวมีเอกสารก็ผลักดันออกนอกประเทศครับ ไม่ใช่พื้นฐานของความโกรธเกลียดชิงชังครับ นะ พื้นฐาน ต่อให้ผมเกลียดขนาดไหนเนี่ย อย่างไอ้วีระเนี่ย เกลียดขี้หน้ามันขนาดไหนเนี่ย แต่ข้อกฎหมายยังทำอะไรมันไม่ได้ มันก็ยังอยู่ในประเทศไทยได้ เข้าใจไหม ตาแว่น ตาแว่นกำลังจะสื่อสารให้สังคมเข้าใจผิดนะครับ ตาแว่นพูดบ่อยๆ สิว่าคนพม่าคนต่างด้าวที่มากระทำผิดกฎหมาย ก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่ไทยดำเนินการตามกฎหมายสิ ตาแว่น
วันนี้เนี่ยที่ประเทศพม่า มินอ่องหล่ายนี่มันไม่มีทหารพม่าแล้ว มินอ่องหล่ายเนี่ย
ไม่มีได้ยังไง ไม่มีทหารพม่าได้ยังไง เขายังสวนสนามไปเมื่อไม่กี่ ประมาณปลายๆ เดือนมีนาคมเนี่ย มินอ่องหล่ายยังสวนสนามอยู่เลย แล้วกองทัพของมินอ่องหล่ายก็ยังมีอยู่เลย แว่นเนี่ยพูดอย่างเงี้ย คือคนของแว่นน่ะ พรรคพวกแว่นน่ะหนีออกนอกประเทศจนหมดแล้วครับ จนไม่มีกำลังต่อสู้กับมินอ่องหล่าย ประมาณนั้นมากกว่านะ แว่นต้องไปเรียนใหม่แล้วนะ แว่นนะ
ปกครองในประเทศพม่ามีแค่ 30% แล้วที่เหลือ 70% เนี่ย กลุ่มชาติพันธุ์กับกลุ่มเยาวชนที่ติด
ถ้าคุณบอกว่ามินอ่องหล่ายเนี่ยเหลือ 30% แล้วพวกคุณ 70% เนี่ย ทำไมพวกคุณไม่รบให้ชนะมินอ่องหล่ายวะ ใช่ไหมพี่น้อง FC ในเมื่อคุณบอกว่ามินอ่องหล่ายเนี่ยเหลือแค่หยิบมือเดียว แล้วพวกคุณตั้ง 70% น่ะ ทำไมไม่จัดการมินอ่องหล่ายให้มันจบ อย่ามาโม้ครับ พวกคุณต่างหากที่เหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์น่ะนะ ลักลอบหลบหนีมาอยู่ประเทศไทยหมดไง ขี้ขลาดตาขาวไง ก็เลยแห่แหนเข้ามาอยู่ประเทศไทยปลอดภัยกว่า มาทำงานทำการได้เงิน มีกินมีอยู่ปลอดภัย ทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนมาไง แล้วอย่ามาบอกว่าคุณมี 70% ในประเทศพม่า ถ้า 70% แม่งก็ไม่สามัคคีกันไง พอไม่สามัคคีกันคุณก็จัดการมินอ่องหล่ายไม่ได้ไง ก็ถูกมินอ่องหล่ายจัดการอยู่ทุกวันเนี้ย แหม พูดมาถึงจุดนี้นะ ขายโง่ครับ โชว์โง่ครับ จริงไหม FC ครับ โอ้ มาพูดเต็มปากเต็มคำว่ามินอ่องหล่ายเหลือแค่ 30%
พม่ามีแค่ 30% แล้วที่เหลือ 70% เนี่ย กลุ่มชาติพันธุ์กับกลุ่มเยาวชนที่ติดกองอาวุธเนี่ย ปกครองกันหมดแล้วที่ประเทศพม่าเนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ย ผมมีเวลาแค่ 10 นาทีเนี่ย ผมพูดไม่จบหรอก เพราะฉะนั้นอันนี้คือ EP 1 นะ คือคนที่ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เนี่ยฟังไว้ซะ คนที่ทำงานอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำงานเงียบๆ แล้วก็เก็บเงินเก็บทองแล้วก็ส่งกลับบ้าน เขาไม่ได้มาวุ่นวาย
อันนี้จริงครับ อันนี้จริงครับ คนพม่าเนี่ย เขาไม่ได้มารักประเทศไทยหรอกครับ เขาไม่ได้มาปรารถนาดีอะไรกับประเทศไทยหรอกครับ ตาแว่นพูดถูกครับ คนพม่ามาทำงานทำงาน อันนี้ยอมรับว่าเขาอยู่กันอย่างประหยัดมัธยัสถ์อดออม แล้วก็รวบรวมเงินส่งกลับประเทศพม่าครับ จริงไหม รวบรวมเงินครับ เขามาหาเงินครับ เขาไม่ได้มาสร้างชาติสร้างบ้านสร้างเมืองอะไรหรอกครับ มารับจ้างทำงานหาเงิน ทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายในประเทศเรา แล้วก็ทิ้งปัญหาต่างๆ มากมายไว้ในประเทศของเรา ผมไม่มองคนต่างด้าวว่าเป็นคนสร้างชาตินะครับ ผมมองได้แค่เป็นคนรับจ้างทำงานนะครับ